เรื่อง LAZY Man ลูกก็ไม่ใช่ ทำไมผมต้องเลี้ยง
ตอนที่สามแค่พักสายตา ปากเล็กๆสีชมพูไร้ฟันร้องลั่นในช่วงเช้า เมื่อเด็กน้อยอึใส่แพมเพิร์สแล้วทำให้ไม่สบายตัวจึงตื่นขึ้นมาร้องงอแงไม่ยอมนอนต่อ เตจึงจัดการใช้ทิชชู่เปียกเช็ดทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนผ้าอ้อมผืนใหม่ให้ โอ้โอน้องต้นน้ำของพ่อเป็นอะไรครับคนเก่ง มามามาพ่อชงนมให้นะเอ๊ะเอ๊ะดูสินมของใครนะของพี่ต้นน้ำอะเปล่า หากเป็นช่วงเช้าของเมื่อก่อนเตคงได้นอนยาวๆโดยไม่ต้องรีบตื่นแต่ตอนนี้กลับแตกต่างเมื่อได้ยินเสียงเด็กน้อยเตก็รีบตื่นมาชงนมทันที มือเร็วสลับการชงนมแล้วก็แกว่งเปไปมา เตใส่น้ำอุ่นเล็กน้อยตามด้วยนมผงสี่ช้อนเหมือนในสูตรตามที่บอก ก่อนจะออกแรงเขย่าแล้วก็เติมน้ำต้มสุกให้มันมีปริมาณสี่ออนซ์พอดีขีดคำนวณที่ขวดนมที่เขาให้มา แต่ก่อนจะยื่นใส่ปากเด็กน้อยเตก็ไม่ลืมที่จะฉีดน้ำนมสีขาวลงหลังมือเพื่อวัดอุณหภูมิที่พอเหมาะเผื่อว่านมนั้นจะร้อนเกินไป เมื่อแน่ใจว่าความอุ่นอยู่ในระดับพอดีเตจึงป้อนใส่ปากให้เด็กน้อย ตัวเท่านี้ฤทธิ์เยอะซะจริงนะเราเนี่ย เตก้มลงหอมแก้มกลมของเด็กน้อยในเปลเบาๆแล้วก็ผละออก เมื่อตื่นมาก็เห็นว่าสายมากแล้วเตจึงแกว่งเปลไปมาให้เด็กน้อยได้นอนอีกครั้ง เตจับน้องต้นน้ำเปลี่ยนจากการนอนหงายเป็นท่านอนตะแคง พร้อมใช้ผ้าอ้อมหนุนขวดนมไว้ไม่ให้หลุดออกจากปากเล็ก แล้วเขาก็รีบไปเก็บของใช้ทุกอย่างที่จะเอาไปบ้านมารุตลงกล่องเตรียมเอาไว้เพราะเตให้เพื่อนมาช่วยขนเขามีแค่รถจักรยานยนต์ไม่สามารถบรรทุกของไปได้ลำพังแค่มีลูกไปด้วยก็ลำบากมากแล้ว ก๊อกก๊อกก๊อก เฮ้ยไอเตมาเปิดประตูดิ เออพวกมึงเสียงดังจังวะลูกกูเพิ่งจะนอนเนี่ย ถึงเวลาของการนัดหมายน็อตและนิวก็มาถึงพร้อมที่จะขนของให้แก่เพื่อนเพื่อไปทำงานที่แห่งใหม่ เฮ้ยจะไปตอนไหนวะกูเอารถมาแล้วเนี่ย เขาบอกให้กูเข้าบ่ายอ่ะ เดี๋ยวเอาของใส่รถก่อนแล้วก็เหลือไว้แค่มึงกับลูกกับเปเนี่ยเออ นิวบอกกับเพื่อนก่อนจะเดินไปขนของที่เตเตรียมเอาไว้ใส่รถเสร็จสรรพ ฮัลโหลผมมาถึงหน้าบ้านคุณแล้วนะ เออเปิดมาเลยกูกดปลดล็อกให้แล้วเมื่อมาถึงหน้าบ้านของมารุตเตชิก็โทรหาคนเป็นเจ้าของบ้านพร้อมบอกว่าตัวเองนั้นมาถึงแล้วและเมื่อถูกอนุญาตว่าให้เข้าไปได้ประตูรั้วก็ถูกสั่งการด้วยรีโมทปลดล็อกออก ครับ เออมึงกูฝากอุ้มต้นน้ำหน่อยดิเดี๋ยวกูขนของแป๊บเดียว เฮ้ยไม่ต้องเลยมึงอุ้มลูกไปเดี๋ยวกูจัดการเองนิวบอกเพื่อนด้วยท่าทางนิ่งๆแล้วขนทุกอย่างลงไว้ในโรงจอดรถ เพราะที่เหลือเตรบเล้าว่าจะขนของเข้าไปเองเพียงเท่านี้ก็รบกวนมากพอแล้ว เฮ้ยขอบใจมากนะพวกมึง เออเออเออมีอะไรก็โทรหาพวกกูได้มาเลยกูหอมหลานหน่อยเด้ นิวกับน้องสลับกันหอมแก้มหลาน แม้จะไม่ใช่ลูกหลานที่แท้จริงแต่เมื่อได้เลี้ยงได้เห็นก็หลงรักและก็เอ็นดู เตกับเพื่อนบอกลากันอีกนิดก่อนที่เตจะอุ้มเอาเพียงลูกและเปลเข้าไปก่อนแต่เมื่อเดินพ้นประตูบ้านก็ต้องอ้าปากกว้างแทบจะทำลูกหล่นจากมือ เฮียอะไรวะเนี่ย เตกวาดสายตาไปรอบๆจากที่เมื่อวานบ้านหลังใหญ่แห่งนี้ดูสะอาดดีแต่วันนี้มีทั้งมาม่าครับขวดน้ำห่อขนมเกลื่อนโต๊ะและโซฟาเต็มไปหมด ไหนจะพื้นที่มีแต่เสื้อผ้านั่นอีก หยี ทำไมคุณมาซกมกแบบนี้นะ เท้าเรียวเกี่ยวเอาของบางอย่างขึ้นมาจากพื้นทันทีที่ได้เห็นขาเล็กก็สะบัดสิ่งนั้นออกจากตัวอย่างรวดเร็วเพราะมันคือกางเกงบ็อกเซอร์พร้อมชั้นในที่ม้วนเป็นเลขแปดติดกันเอาไว้ ว้ายมาแล้วเหรอวะ เตมองไปยังต้นเสียงวันนี้มารุดอยู่ในชุดเสื้อเชิ้ตสีกรมสูทนอกสีดำสวมทับ เหมือนจะออกไปทำงาน วงเล็บที่นาทีปีหนจะไปสักครั้ง กำลังยืนหาว่าอยู่ที่บันได การแต่งตัวก็ดูผู้ดีอยู่หรอกแต่ทำไมแค่คืนเดียวคุณทำบ้านตัวเองเป็นกองขยะแบบนี้นะ เฮ้ยทำอะไรก็ได้เปล่าวะ มันบ้านกู หลังจากที่ได้ยินคำตอบที่ชวนกวนส้นเท้าร่างสูงโปร่งของเตก็ได้แต่กำหมัดแน่นกัดฟันโกรธ อยากจะฟาดหน้าสักทีแต่ก็ต้องย้ำกับตัวเองว่าเขาเป็นเพียงลูกจ้างเท่านั้น แล้วคุณจะไปไหนทำงานเหรอ ไปนอนต่อที่บริษัทไงกูต้องไปพักผ่อนที่นั่นเดือนละครั้ง และแล้วมันก็เป็นเหมือนดั่งที่มารุตบอกเตเอาไว้เมื่อตอนเช้าว่าจะนอนต่อเพราะตั้งแต่มาถึงมารุตก็เอาแต่นอนจริงๆ ขายาวพาดวางไว้บนโต๊ะทำงานตัวสูงเอนกายเหยียดไปตามเก้าอี้ดวงตาคมปิดลงทั้งสองข้างแขนแกร่งกอดอกตัวเองเอาไว้แล้วผล็อยหลับ ปึ้ง ปึ้ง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  ไอ้รุด เฮ้ยกูว่านะมันมาหลับอีกแล้วแน่ๆเลยไอ้ลันเอ้ย ลิวมองหน้าน้องชายคนกลางอย่างเหนื่อยใจวันนี้เป็นวันประชุมใหญ่ของบริษัท แล้วผู้เป็นพ่อใช้ให้เขาทั้งสองคนมาตามน้องเล็กเข้าร่วมการประชุมแต่ทว่ามารุตมันหลับอีกแล้ว กูไปเอากุญแจที่บ้านแม่บ้านแป๊บเฮ้ยไอ้รุดนะไอ้รุด หลังจากที่รันวิ่งลงไปยังชั้นล่างไม่นานนักก็กลับมาเพราะกุญแจพวงโต พี่คนโตและพี่คนกลางรวมด้วยช่วยกันไขประตูห้องทำงานของน้องคนเล็กอย่างขมักเขม้น กะกะแกรก หลังจากที่เปิดก็เป็นหนักที่คิดร่างสูงของน้องชายเหยียดกายหลับในห้องแบบไม่แคร์ใครไม่สนโลกเลยว่าทุกคนจะทำอะไรรู้เพียงว่าวันนี้เขาตื่นเช้าเกินไปแล้วก็ง่วงมาก เฮ้ยรุดตื่นได้แล้วเฮ้ย ไอ้เฮียรุดตื่นไอ้สัตว์กูว่าพ่อเข้ามาเองคงมีแฟ้มอันไหนสักอันที่ต้องฟาดเข้าหัวมันแน่ๆพว และไวกว่าคนพูดคือริวคว้าแฟ้มสีกลมบนโต๊ะฟาดเข้าที่หัวของมารุตอย่างแรงทำให้น้องชายคนเล็กถึงกับร้องเสียงหลงเพราะเขานั้นยังไม่ทันที่จะได้ตั้งตัว โอ้โอยโอ้เฮียอะไรของพวกมึงเนี่ยร่างสูงสะดุ้งตื่นกระทันหันหลังจากที่เมื่อมีอะไรบางอย่างหล่นกระทบหัวแต่เมื่อลืมตาตื่นกลับเห็นพี่ชายสองคนยืนกอดอกมองหน้าเขาอยู่ด้วยใบหน้านิ่งๆลุกขึ้น พ่อให้มาตามตัวมัวแต่นอนอยู่ได้ดึกๆมึงทำอะไรไม่นอนอ่ะ กูนอนแล้วไงแต่มันง่วงอ่ะมึงก็เจ้าของบริษัทมึงก็ทำแทนกูได้ป่าวะทำไมต้องให้กูมาด้วย งั้นกูจะให้พ่อหักเปอร์เซ็นต์มึงมาให้กูกับไอ้รันคนละห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนมึงก็เอาแค่สิบเงินก็ได้น้อยเอาปะล่ะ พวกมึงแม่งวุ่นวายวะไปแล้ว มารุตยืนขึ้นบิดขี้เกียจไปมาก็จะจัดระเบียบชุดใหม่แล้วก็เดินตามหลังพี่ชายต้อยๆไปยังห้องประชุม ทั้งสามมีความสูงไล่เลี่ยกันแต่อาจจะเป็นเพราะว่าน้องเล็กมาสบายเกินไปหรือเปล่าจึงทำให้ตัวสูงกว่าใครในสามคนพี่น้อง และทั้งสามคนก็จะมีนิสัยที่แตกต่างกันออกไปริวพี่คนโตจะเป็นคนเจ้าระเบียบหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเกิดก่อนหรือเปล่าถึงทำให้เขานั้นมีความรับผิดชอบมากกว่าน้องทั้งสองคน ส่วนรันเป็นคนกลางเป็นทั้งน้องและพี่ชายในวินาทีเดียวกัน ออกทางสายฮาพูดเก่งเจ้าเล่ห์จึงถูกผู้เป็นพ่อลากไปคุยและเจรจากับลูกค้าเสมอ ส่วนน้องเล็กจริงๆไม่อยากจะเอ่ยถึงสักเท่าไหร่เพราะอนาคตเขามันดูเหมือนไม่มีอะไรวันๆเอาแต่นั่งนั่งนอนนอนกินกินช่างดูไร้ค่าเหลือเกิน สวัสดีครับคุณลิวคุณลันคุณลุด ท่านปรินรอคุณทั้งสามคนอยู่ในห้องแล้วครับ เลขาของปรินวัยกลางคนผายมือเชิญทั้งสามคนเข้าร่วมห้องประชุม สามคนพี่น้องนับได้ว่าหน้าตาดีขั้นสุดและก็ยังมีใบหน้าคล้ายคลึงกันไร้ส่วนต่างอีกด้วย เอาล่ะครับมาครบกันแล้วก็เริ่มประชุมได้ ปรินหันมองลูกชายทั้งสามคนนั่งลงประจำที่ทุกคนดูดีมีมาดสุขุมมารุตก็เช่นกันแต่ไม่นานในขณะที่ผู้เป็นพ่อกำลังพูดกล่าวเรื่องงานไปเรื่อยๆเปลือกตาหน้าค่อยๆปิดลงทำให้ริวมองเห็นรีบขยิบตาใส่รันแล้วก็ไล่สายตาไปทางมารุตเป็นการบอกว่าในๆว่าให้ปลุกมันด่วน รุต เฮ้ยไอ้รุต อืมอืมเออ เฮ้ยตื่นพ่อพูดอยู่หลับได้ไงไอ้สัตว์ กูแค่พักสายตา เฮ้ย หลับสักที คนร่างบางอุ้มเด็กน้อยที่หลับอยู่แนบอกค่อยๆวางลงเปลอย่างเบามือ ตอนนี้เหมือนว่าลูกเขาจะติดมือไปเสียแล้ว ถ้าไม่อุ้มก็จะไม่ยอมหลับเลยจริงๆ เตใช้หมอนใบบางๆเล็กๆ ลายหมี วางไว้บนอกป้องกันการสะดุ้งตกใจร้อง ก็จะรีบเก็บกวาดบ้านก่อนเจ้านายจะกลับมา อันดับแรกเขาต้องเริ่มเก็บเศษซากขยะต่างๆไปทิ้งเสียก่อน ตามด้วยเก็บเสื้อผ้าอันเกลื่อนกลาดของมารุตไปไว้ที่เครื่องซักผ้า แล้วกลับมาปัดกวาดสิ่งสกปรกที่อยู่ในบ้านและในครัวอีกครั้ง ทำไมหมอนั่นถึงเป็นคนซกมกได้ขนาดนี้นะ คุ้มเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ไหมวะเนี่ย กว่าทุกอย่างจะเสร็จสรรพก็ปาเข้าไปถึงช่วงบ่าย เตทำทุกอย่างรวมไปถึงอาหารที่ทำไว้รอไม่ให้ขาดตกบกพร่องในตรงนี้ แต่แล้วร่างบางบทไม่ทันไร ก็ได้ยินเสียงรถหรูที่เมื่อเช้าออกไป ช่วงบ่ายก็เข้ามาจอดประจำที่ ที่เดิม เตชินมองชายหนุ่มร่างสูงก็เผยคิดว่า มองดูมารุตก็มีเสน่ห์ไม่เบา ผมสีควันที่ดูไร้ทรง มันขับให้ใบหน้าคมจมูกโด่งนั่นดูดีมาก แต่แล้วเตชินก็ต้องสะดุ้งตกใจกับความคิดของตัวเอง แล้วก็ไล่สิ่งแปลกๆออกจากหัว ก็จะวิ่งจัดไปรอรับคำสั่งจากเจ้านาย มีอะไรกินไหมวะ เดี๋ยวผมจัดโต๊ะให้นะ ร่างบางหายแวบเข้าไปในครัว ไม่นานกับข้าวสี่อย่างก็ถูกจัดเรียงไว้บนโต๊ะอาหาร ทุกอย่างสีสวยน่าทาน สิ่งนั้นจะต้องทำให้มารุตเลิกคิ้วมองคนตรงหน้า มึงทำเหรอ ไม่ใช่ผมจะเป็นใครล่ะ กูกินแล้วจะตายไหม มารุตจับช้อนและส้อมขึ้นมาทั้งสองข้างทว่าจะลงมือทานแต่ด้วยความปากหมานิดๆจึงพูดสิ่งที่ไม่ควรพูดออกไป งั้นคุณก็ไปทำกินเองเถอะครับ เอามาครับไม่ต้องกิน สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ย่า